ต่อมาก็คือบทที่ 5 เรื่องของอัตราผลตอบแทนและก็ความเสี่ยงจากการลงทุนนะครับในการลงทุนทุกครั้งนักลงทุนจะคำนึงถึงผลตอบแทนนะว่าอยากได้ผลตอบแทนสูงๆฝากธนาคารได้1%ซื้อหุ้นกู้ได้4%ถ้าซื้อหุ้นสามัญได้10% 12% 15%บางคนบอกว่าได้เป็นเด้งเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือการลงทุนทุกคนคาดหวังผลตอบแทนแต่ผลตอบแทนมันตามมาด้วยเรื่องของความเสี่ยงนะ high risk high return ยังคงอยู่คู่กับเราเพราะฉะนั้นใครหวังผลตอบแทนสูงแปลว่าคุณก็ต้องแบกรับความเสี่ยงที่สูงด้วย และผลตอบแทนสูงเนี่ยมันมีผลตอบแทนทั้งหมดกี่ประเภทเรามาดูกันครับว่าผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยหลักๆเลยนะผมชี้เห็นเลยว่ามันจะมีผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งหมดอยู่4ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือผลตอบแทนณปัจจุบันแปลว่าการลงทุนใน1รอบหรือ1ปีเนี่ยผลตอบแทนจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี 2. ผลตอบแทนที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตเป็นผลตอบแทนที่ เราสามารถคาดการณ์อนาคตได้นะเช่นถ้าเงินเดือนผมขึ้นเฉลี่ยทำงานมา10ปีเนี่ยเงินเดือนขึ้นเฉลี่ย7%เพราะฉะนั้นครับปีหน้าก็ไม่น่าจะพลาดจากค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นปีหน้าคาดว่าผลตอบแทนอาจจะขึ้นอยู่ที่ 7% ต่อปีหรือเงินเดือนจะขึ้น 7% ต่อปีนั่นเองเพราะฉะนั้นครับผลตอบแทนในอดีตมันอาจจะสะท้อนผลตอบแทนในอนาคตได้บ้างนะครับในการคาดการณ์ผลตอบแทนในอนาคตดังนั้นเราเลยจำเป็นต้องเรียนรู้ผลตอบแทนที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตถัดมาครับผลตอบแทนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเรียกว่า expected return เป็นผลตอบแทนที่นักลงทุนไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นปีหน้าผมไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมคาดว่าน่าจะได้รับผลตอบแทนในระดับนี้เรียกว่า expected rate of return อัตราผลตอบแทนตัวที่4คืออัตราผลตอบแทนในใจนะมนุษย์ทุกคนมีผลตอบแทนในใจเราเรียกว่า required rate of return นะครับความหมายเช่นถ้าให้ผมย้ายงานใหม่เนี่ยมีคนชวนผมไปย้ายงานใหม่ถ้าเงินเดือนไม่ได้เพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ในใจของผมผมก็ไม่ไปเพราะฉะนั้นครับจะมีตัวเลขขั้นต่ำที่เขาพูดมาแล้วผมยอมรับได้แล้วผมก็จะไปนั่นคือความหมายอัตราผลตอบแทนในใจของนักลงทุนเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาไล่ทำความเข้าใจผลตอบแทนทั้ง4ประเภทพร้อมกันแล้วต้องคำนึงถึงความเสี่ยงและความเสี่ยงมีกี่ประเภทแล้วเราจะจับผลตอบแทนกับความเสี่ยงมาผสมกันเพื่อตัดสินใจลงทุนอย่างมีเหตุมีผลมากที่สุด เริ่มต้นผลตอบแทนตัวแรกในปัจจุบันเราจะเจอคำว่า dividend yield เป็นผลตอบแทนที่เกิดจากเงินปันผลแน่นอนคนซื้อหุ้นสามัญคาดหวังอะไรครับหวังเงินปันผลแล้วเงินปันผลที่ได้ในรอบ1ปีเนี่ยประกาศผลประกอบการเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะแจกเงินปันผลสมมุติ3บาทแล้วไอ้3บาทเนี่ยมันเทียบเป็นกี่เปอร์เซ็นต์วิธีคิดง่ายๆก็เอาเงินปันผลรับก็คือ3บาทเทียบกับเงินลงทุนตอนที่เราซื้อหุ้นสมมติเราซื้อหุ้น100เนาะต้นปีซื้อมา100แล้วระหว่างปีเนี่ยหุ้นขึ้นหุ้นลงไม่รู้แหละแต่ปีนี้ก็ให้ปันผลมา3บาทดังนั้นเราจึงเอาเงินปันผล3บาทตั้งเราหารด้วยเงินที่เราซื้อ100แล้วเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์โดยการคูณ100คำตอบก็คือ3หาร100คูณ100ตอบ 3% อันนี้แหละครับเรียกว่า dividend yield นะนั่นคือผลตอบแทนที่ได้รับจากเงินปันผล ถัดมาครับนะ current yield คราวนี้ current yield แปลว่าผลตอบแทนของดอกเบี้ยรับ ถ้าเราซื้อหุ้นกู้สมมุตินะหุ้นกู้ซื้อมา100นะซื้อใบของหุ้นกู้หน่วยร้อยซื้อมา100แล้วเขาแจกดอกเบี้ย 3%นะ3%ต่อปี หรือ 3 บาทต่อปี ความหมายเดียวกัน ถ้าเราได้ดอกเบี้ยรับ 3 บาท เทียบกับเงินลงทุน 100 แล้วคูณ100ทำเป็นเปอร์เซ็นต์คำตอบคือก็ได้ดอกเบี้ยรับ 3%แต่ดอกเบี้ยรับใช้ภาษาอังกฤษว่า current yield เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนหวัง dividend แปลว่าเงินที่ได้รับปันผลจากหุ้นสามัญ current yield คือเงินที่ได้รับดอกเบี้ยจากหุ้นกู้ แล้วอีกอันหนึ่งครับ capital gain ง่ายๆ capital gain ก็คือส่วนต่างของราคาตอนซื้อกับตอนขาย เอาตอนขายลบตอนซื้อ ถ้าเราขายได้แพงเรียกว่ากำไร แล้วค่อยเอากำไรมาเทียบกับเงินลงทุน จะสังเกตดูครับนะทุกอย่างจะเทียบกับเงินลงทุนหมด เช่น เงินปันผลเทียบกับเงินลงทุน ดอกเบี้ยรับเทียบกับเงินลงทุนกำไรเทียบกับเงินลงทุนนะความหมายของกำไรเทียบกับเงินลงทุน เราเรียกว่า capital gain งั้นมนุษย์ที่ลงทุนหุ้นสามัญหวังอะไรครับ หวังเงินปันผล dividend yield แล้วก็หวัง capital gain ส่วนคนลงทุนในหุ้นกู้หวังอะไรครับ หวังดอกเบี้ยรับ current yield แล้วก็ capital gain เพราะการซื้อหุ้นกู้ ขายหุ้นกู้ ถ้าซื้อถูกขายแพงก็ได้กำไรเช่นเดียวกัน แล้วถ้าผลตอบแทน total return แปลว่าอะไร แปลว่าผมมีสตางค์แล้วลงทุนทั้งหุ้นกู้ หุ้นสามัญทั้งหมดเลยในรอบ 1 ปี ผลตอบแทนรวมทั้งหมดคืออะไร เราเรียกว่า total return ก็ง่ายๆ เอาผลตอบแทนตัวนี้เงินปันผล ผลตอบแทนดอกเบี้ย เอาส่วนต่างราคาทั้งหมดบวกกัน แล้วหารด้วยเงินที่เราลงทุน แล้วคูณ100เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ครับก็คือความหมายของ total return งั้นหลายคนชอบถามลงทุนแล้วครบ 1 ปีได้เท่าไหร่ นี่แหละวิธีคิดผลตอบแทนที่เกิดขึ้น ถัดมาอีกตัวหนึ่งครับคือ real return real return คืออัตราผลตอบแทนที่แท้จริง เป็นผลตอบแทนที่เราได้รับปรับด้วยอิทธิพลของเงินเฟ้อ เพราะเงินเฟ้อมีผลกระทบมากกับการลงทุน เช่น สมมุติว่าถ้าเราลงทุนได้ร้อยละ1ต่อปี ฝากธนาคารร้อยละ1ต่อปี เงินเฟ้อ 3 แปลว่าเงินเฟ้อมันมากกว่าเงินที่เราได้รับ อันนี้เรียกว่า real return ติดลบ เพราะได้จริงคือ 1 แต่เงินเฟ้อทำให้ข้าวของแพงร้อยละ3นะเอา1ลบ3เท่ากับลบ2แปลว่าใครลงทุนฝากธนาคาร คุณมีผลตอบแทนที่แท้จริงติดลบ นักลงทุนหลายคนจึงพยายามเลือกการลงทุนที่เอาชนะเงินเฟ้อ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณลงทุนได้มากกว่าเงินเฟ้อ ผลตอบแทนที่แท้จริงจะเป็นบวก เรียกว่า real return เป็นบวกนะครับ ถัดมา effective rate อันนี้หมายถึงการลงทุนที่เราได้ดอกเบี้ย ได้ดอกได้ผล และเอาดอกผลนี้ลงทุนต่อ ตัวอย่างเช่น ผมฝากธนาคารร้อยละ 3%ต่อปีนะแปลว่าครบ 1 ปีได้ดอกเบี้ยร้อยละ3นะนั่นแปลว่าซื้อแล้วก็รอฝากธนาคารแล้วก็รอครบ 1 ปีได้ 3%ก็คือ 3 บาท แต่นี่คือการจ่ายดอกเบี้ยปีละครั้งนะครับ ปีละครั้งก็คือร้อยละ3แต่ถ้าปีหนึ่ง2ครั้ง แปลว่าครึ่งปีเอาไปก่อน 1.5 ครึ่งปีเอาไปก่อน 1.5 แปลว่าผมได้ร้อยละ3นะ 1.5 กับ 1.5 คือ 3 แต่เงินที่อยู่ในครึ่งปีแรกมันฝากในบัญชีต่อ มันจะมีดอกเบี้ยของเงินก้อนนี้ เราเรียกว่าดอกเบี้ยของดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นครับใครก็ตามที่ฝากแล้วได้ผลตอบแทนปีหนึ่งหลายครั้ง ยิ่งจ่ายดอกเบี้ยเดือนละครั้ง กับจ่ายดอกเบี้ยนะครับปีหนึ่งครับ2ครั้งจ่ายดอกเบี้ยปีหนึ่ง1ครั้งผลตอบแทนมันต่างกันความหมายคือยิ่งจ่ายดอกเบี้ยถี่ผลตอบแทนที่ได้รับจะยิ่งสูงขึ้นเพราะฉะนั้นครับถ้าเราจะเลือกฝากธนาคารไปเช็คดูมันจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนไหมมันจะได้ดอกเบี้ยโดยเปรียบเทียบแล้วมากกว่าฝากแล้วได้ดอกเบี้ยปีละครั้ง งั้นจะเห็นเงินฝากธนาคารบางตัวบอกจ่ายดอกเบี้ยทุกวันอันนี้น่าสนใจมากเพราะเขาคิดดอกเบี้ยทบต้น36วันเลย365วันครับโอเคถัดมาครับอัตราผลตอบแทนหลังภาษีอันนี้น่าคิดเพราะใครก็ตามที่ฝากธนาคารผลตอบแทนของการฝากธนาคารจะถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกฝากธนาคารได้ร้อยละ5อย่าเพิ่งดีใจไปมันจะถูกหัก ภาษีณที่จ่าย 15% อาจจะเหลือที่ 4.25 เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณได้แค่ 4.25 นะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนหลังภาษีเป็นผลตอบแทนที่นักลงทุนจำเป็นต้องคิดด้วย ถัดมาอัตราผลตอบแทนของตั๋วเงินคลังเป็นตราสารที่ลงทุนไม่ถึง1ปี เราบอกว่าฝากธนาคารครบปีได้ร้อยละ3ใช่แต่ถ้าลงทุนในตั๋วเงินคลัง90วันได้ร้อยละ3จริงไหมอันนี้ไม่ใช่นะต้องหาอัตราผลตอบแทนในรอบของระยะเวลาการลงทุนนับจำนวนวันของการลงทุนจริงๆนะครับแล้วตั๋วเงินคลังกับตั๋วแลกเงินต่างกันยังไงตั๋วเงินคลังคือตราสารระยะสั้นที่ออกโดยรัฐบาลแต่ตั๋วแลกเงินคือตราสารระยะสั้นที่ออกโดยภาคเอกชนนะลักษณะการคิดผลตอบแทนทั้ง2ตัวเนี่ยมีความต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของวันในการคิดดอกเบี้ยนะครับนะใช้ฐาน360วันสำหรับตั๋วเงินคลังและฐาน365วันสำหรับตั๋วแลกเงินโอเคนะครับนี่คือผลตอบแทนปัจจุบันที่นักลงทุนลงทุนแล้วได้รับนะครับถัดมาถ้าเราสนใจผลตอบแทนในอดีตว่าในอดีตได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะเพื่อคาดการณ์อนาคตในปีหน้าว่าจะได้เท่าไหร่เราเรียกว่าวิธีการหาค่าเฉลี่ยในอดีตค่าเฉลี่ยแรกเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตผมชอบใช้คำว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคิดในใจ AM ก็คือ arithmetic mean ง่ายๆเราสองคนไปดินเนอร์ร่วมกันผมทานข้าวหมดไป40คุณทานข้าวหมดไป20เราทานข้าวร่วมกันคือ60บาทแต่เวลาเฉลี่ยจ่ายเงินจ่ายคนละเท่าไหร่30ใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะเอา40บวกกับ20เป็น60แล้วหาร2คือ30อันนี้แหละครับคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราคิดในใจก็ได้รับผลตอบแทนละ มันเป็นค่าเฉลี่ยที่หลายๆคนใช้นะครับตอนที่ไปกินข้าวแล้วแชร์กันเฉลี่ยกันมันคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่าเฉลี่ยที่ไม่ค่อยสะท้อนผลตอบแทนที่แท้จริงสักเท่าไหร่ แต่ตัวที่เราใช้ในเรื่องของการเงินเราเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขาคณิตหรือ geometric mean เป็นค่าเฉลี่ยที่คิดถึงอิทธิพลของอัตราดอกเบี้ยทบต้น นะเพราะฉะนั้นครับถ้าเราต้องการตัวเลขผลตอบแทนนะที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดเราจะใช้วิธีการหาแบบค่าเฉลี่ยเลขาคณิต อ่ะต่อมาครับการหาผลตอบแทนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเรียกว่า expected rate of return ความหมายคืออะไรความหมายคือผมคาดว่าเศรษฐกิจในอนาคตนะเป็นไปได้ทั้ง3ระดับคือเศรษฐกิจดีกลางแย่เศรษฐกิจดีแปลว่าผลตอบแทนของผมจะได้สูง กลางก็ได้กลางๆแย่บางทีอาจจะติดลบแล้วสรุปแล้วเศรษฐกิจมันจะดีไม่ดีแล้วผลตอบแทนที่ได้มันจะเป็นเท่าไหร่วิธีคิดง่ายๆ เราเอาโอกาสที่เกิดแต่ละเหตุการณ์นะโอกาสที่เกิดแต่ละเหตุการณ์ผลตอบแทนที่เกิดแต่ละเหตุการณ์เอา2ตัวนี้มาคูณกันได้ตัวเลขเท่าไหร่เอาวางไว้นะโอกาสกับเหตุการณ์ที่2โอกาสกับเหตุการณ์ที่3นะได้เท่าไหร่เอามาวางไว้และทั้งหมดบวกกันอันนี้แหละครับเรียกว่า expected rate of return เป็นอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่รู้แหละดีกลางแย่จะได้รับผลตอบแทนที่คาดว่าจะเกิดประมาณนี้ โอเคสุดท้ายอัตราผลตอบแทนในใจอัตราผลตอบแทนในใจก็คืออัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่เรายอมรับได้เราจะใช้ตัวตั๋วเงินคลังหรือ RF เป็นพื้นฐานในการคิดแล้วบวกกับความเสี่ยงส่วนเพิ่มเรียกว่า risk premium ง่ายๆจำความหมายก็คือ RR เกิดจาก RF บวกกับ RP ถ้าใครซื้อตั๋วเงินคลังเขาบอกว่าความเสี่ยง risk premium จะมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น RR ของตั๋วเงินคลังจะมีค่าเท่ากับ RF อีกสูตรหนึ่งครับเราใช้ในการประเมินหานะครับอัตราผลตอบแทนที่เกิดจากการลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเราเรียกว่าทฤษฎี CAPM CAPM ไม่ยากครับใช้ RF เหมือนเดิมแล้วแปลงค่า RP เนี่ยเป็นก้อนนี้ RF บวกอะไรครับบวกวงเล็บเปิด RM ลบ RF วงเล็บปิดคูณเบต้า อาจจะจำเป็นต้องเข้าใจความหมายของ RM นิดนึง RM คือ Return ของตลาดหุ้นแปลว่าตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนทั้งหมดนะโดยเฉลี่ยคือเท่าไหร่ต่อปีนะครับเอามาลบกับ RF ก็คือตั๋วเงินคลังแล้วคูณเบต้าเบต้าคือค่าความเสี่ยงที่เป็นระบบของหุ้นแต่ละตัว นั่น แน่นอนครับหุ้นแต่ละตัวมีความเสี่ยงไม่เหมือนกันนะหุ้นแต่ละตัวมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันและเบต้าของหุ้นแต่ละตัวจึงมีค่าไม่เท่ากัน ผมสรุปความหมายของเบต้าให้ฟังดังนี้เลย หุ้นกู้เป็นตราสารหนี้ที่ปราศจากความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้จึงมีเบต้าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอความหมายของหุ้นกู้ให้นึกเลยว่าเบต้ามีค่าเท่ากับ0แล้วเบต้าน้อยกว่า1ก็คือหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะลงทุนในหุ้นแล้วอยากได้หุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำไปดูครับหุ้นตัวไหนเบต้าต่ำน้อยกว่า1แปลว่าหุ้นนั้นมีความเสี่ยงน้อยกว่าตลาดหุ้นหุ้นกลุ่มนี้เหมาะกับการซื้อในภาวะที่หุ้นกำลังตกต่ำเศรษฐกิจย่ำแย่เพราะมันจะเป็นหลุมหลบภัยของการลงทุนเพราะถ้าหุ้นเบต้าสูงๆเราจะซื้อตอนที่อะไรครับตอนที่ตลาดหุ้นขึ้นแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นแต่ถ้าใครชอบนะผลตอบแทนเท่าๆกับตลาดหุ้นให้ซื้อหุ้นกู้ให้ซื้อหุ้นสามัญที่มีเบต้าเท่ากับ1สรุปง่ายๆครับเบต้าเป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงถ้าหุ้นขาขึ้นให้ซื้อเบต้าสูงๆเพราะเบต้าสูงๆจะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนมากกว่าค่าเฉลี่ยในตลาดแต่ถ้าหุ้นเป็นขาลงคำตอบคือต้องซื้อหุ้นเบต้าต่ำๆเพราะเวลาคุณขาดทุนจะขาดทุนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดแต่ถ้าคุณไม่ชอบความเสี่ยงเลยตราสารหนี้จะเป็นตัวเลือกที่สำคัญเพราะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยง นะครับและคำถามถามต่อไอ้ RP หรือ Risk Premium จะมากจะน้อยเป็นเพราะอะไรคำตอบง่ายๆครับเกิดจาก 3 สาเหตุหลักๆ ก็คือ Business Risk ธุรกิจที่ค้าขายแล้วมีต้นทุนสูงๆ โอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องการดำเนินธุรกิจก็สูง เมื่อคุณมีปัญหาสูง ความเสี่ยงคุณก็เพิ่ม RP คุณก็เพิ่ม Financial Risk ก็คือธุรกิจที่มีหนี้สินเยอะๆ เมื่อธุรกิจมีหนี้สินเยอะๆนะโอกาสที่คุณจะทำกำไรก็มีน้อยลง แล้วถ้าเมื่อใดก็ตามธุรกิจคุณขาดทุน แล้วคุณยังต้องจ่ายหนี้จ่ายสินคำตอบคือความเสี่ยงของคุณก็สูง RP ก็สูงด้วย และ liquidity สภาพคล่อง ธุรกิจที่มีสภาพคล่องต่ำๆนั่นบอกเลยว่าธุรกิจนั้นก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงด้วย นะครับนั่นคือความหมายของผลตอบแทนที่เกิดขึ้น เรามาดูกันต่อครับความเสี่ยง การลงทุนในหุ้นคุณต้องคำนึงถึงเรื่องของความเสี่ยงด้วย ความเสี่ยงจะมีหลักๆทั้งหมด 3 ตัวคือ pervasive risk เป็นความเสี่ยงที่กระทบกับคนทุกคน ถ้าคุณยืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทย pervasive risk คือกระทบคุณด้วย คุณคือใครครับ ตาสีตาสา ชาวไร่ชาวนา ชาวป่า ชาวเขา ชาวเกาะ ชาวดอย แต่ขอให้คุณยืนอยู่ในผืนแผ่นดินไทย คุณเจอ pervasive risk เช่นอะไรครับ เช่นเงินเฟ้อ ทุกคนกระทบเหมือนกันหมด ข้าวของแพงนะ political risk นะการเมืองเปลี่ยน นายกเปลี่ยน ทุกคนได้นายกคนเดียวกันหมด นั่นคือ pervasive ถัดมาครับ อีกตัวนึงครับ systematic risk เป็นความเสี่ยงที่เป็นระบบ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ระบบ ระบบตราสารหนี้ก็คือ interest ดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลง คนที่มีตราสารหนี้ความเป็นเจ้าหนี้ระหว่างกันจะมีความเสี่ยง และอีกอันนึงครับก็คือ market risk เป็นความเสี่ยงของคนที่อยู่ในตลาดหุ้นคำถามถ้าผมเป็นตาสีตาสาไม่มีเงินในบัญชีเงินฝากเลย ผมจะเสี่ยงเรื่องนี้ไหมไม่เสี่ยงเพราะผมไม่ได้อยู่ในระบบของตราสารหนี้ ผมเป็นตาสีตาสาหุ้นขึ้นหุ้นลงผมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเพราะผมไม่ได้อยู่ในระบบเพราะฉะนั้นความเสี่ยงพวกนี้จะเกิดเฉพาะคนที่อยู่ในระบบเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในระบบมันขึ้นมาลงคุณจะรับผลกระทบนะนั่นคือความหมายของ systematic คำถามถามต่อมันคือ non diversification แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณอยู่ในระบบแล้วคุณกระจายไม่ได้นะ คุณหนีไปไหนไม่ได้ เพราะระบบขึ้นระบบลงคุณก็อยู่ในนั้น คุณหนีไม่ได้ เนาะแต่ความเสี่ยงที่กระจายได้เราเรียกว่า unsystematic นะเป็นความเสี่ยงที่อยู่ในระบบนะเป็นความเสี่ยงที่ ไม่เป็นระบบ เป็นความเสี่ยงเฉพาะนะของหลักทรัพย์ เป็นความเสี่ยงเฉพาะของบริษัท เพราะฉะนั้นครับคำตอบก็คือความเสี่ยงแบบนี้สามารถกระจายได้ ลองดูภาพนี้ ภาพนี้คืออะไร ภาพนี้คือเส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเอามุมประชิดรวมกันได้เท่ากับ2มุมฉาก โดยเส้นตั้งนี้ความสัมพันธ์คือความเสี่ยง แล้วเส้นนี้ก็คือจำนวนหุ้น ถ้าคุณไม่เล่นหุ้นเลย ช่วยหน่อยคำตอบคืออะไรครับคำตอบคือความเสี่ยงคุณมีค่าเท่ากับ0 0หุ้น ความเสี่ยงเป็น0แต่ถ้าคุณซื้อหุ้น 1 ตัว ความเสี่ยงคุณยังสูงอยู่ ซื้อหุ้น 2 ตัว ความเสี่ยงคุณลดลง ยิ่งจำนวนหุ้นเยอะขึ้น ความเสี่ยงคุณก็ลดลงลดลง นี่แหละครับคือความหมายของคำว่า diversify กระจายความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงคุณ diversify ยังไงก็ตาม แล้วคุณก็มาจบที่ systematic เพราะถ้าคุณยังอยู่ในระบบของหุ้น ความเสี่ยงที่เป็น systematic คุณจะขจัดให้มันหมดไปไม่ได้ นี่คือความหมายของผลตอบแทน และนั่นคือความหมายของความเสี่ยง แล้วเรามาดูครับ คนที่ลงทุนโดยใช้ 2 เรื่องรวมกัน เป็นคนที่มีเหตุมีผล เราเรียกว่านักลงทุนที่มีเหตุมีผล หรือ rational investor ช้าๆนะครับ ใครเอ่ยที่มองผลตอบแทนเป็นหลัก มอง return เป็นหลัก คนที่มอง return เป็นหลักก็คือคนที่กล้า เช่นเฮ้ยไปทำงานด้วยกันไหมได้เท่าไหร่วะคนนี้กล้า กล้าคือมอง return เป็นหลักผมเรียกว่าพวกป๋า คนนี้ใช้อารมณ์โลภ ถัดมาเฮ้ยไปทำงานด้วยกันไหมเฮ้ยเสี่ยงว่าไม่เอามันอันตรายเว้ยคนนี้คือคนที่มองความกลัวหรือมอง risk เป็นตัวตั้งคนนี้คือคนที่กลัวนั่นสรุปครับถ้าคุณมองนะในเรื่องของผลตอบแทนแปลว่ากล้าถ้ามองเรื่องของความเสี่ยงแปลว่าคุณกลัวแปลว่าคุณอยู่บนอารมณ์ไม่ได้อยู่บนหลักของเหตุผล นักการเงินเป็นคนมีเหตุมีผลครับเราจะผสมผสานระหว่างความกล้าและความกลัวเราเรียกว่า rational investor เป็นนักลงทุนที่มีเหตุมีผล ดังนั้นครับไอ้ผลตอบแทนที่เราหาความเสี่ยงที่เราหาเราต้องจับ2ตัวมา mix เพื่อตอบสนองการลงทุนที่มีเหตุมีผลเขาบอกว่าคนมีเหตุมีผลจะต้องทำแบบนี้ครับ 1. ณ ระดับผลตอบแทนที่เท่ากันเขาจะเลือกทางเลือกที่มีความเสี่ยงต่ำช้าๆนะไปทางนี้ได้100 บาทไปทางนี้ได้100 บาทไปทางไหนก็ผลตอบแทนเท่ากันจะไปทางไหนล่ะคำตอบคือได้100 บาทแล้วไปไหนก็ได้ได้100 บาทแล้วโดนเขกเข่าหนึ่งที คุณจะไปทางไหนครับได้100 บาทแล้วโดนเขกเข่าแปลว่าความเสี่ยงมันสูงแต่ทางนี้ได้100 บาทแล้วไปไหนก็ได้ผมเลือกทางนี้ครับเพราะผลตอบแทนเท่ากันความเสี่ยงผมน้อย นั่นคือคนมีเหตุมีผล ถัดมาครับณระดับความเสี่ยงเท่ากันไปเนี้ยก็เขกเข่าไปนี้ก็เขกเข่าไปไหนก็เสี่ยงเท่ากันเขกเข่าเขกเข่าแต่เขกเข่าแล้วได้100แปลว่าความเสี่ยงเท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนสูงผมเลือกโดนเขกเข่าแล้วได้100นั่นคือคนที่มีเหตุมีผล แต่เมื่อใดก็ตามมันเกิดความขัดแย้งเช่นไปทางนั้นก็ดีไปทางนี้ก็ดีไปทางนั้นก็แย่ไปทางนี้ก็แย่มันขัดแย้งกันเขาบอกเมื่อใดก็ตามเกิดความขัดแย้งคุณให้ใช้ค่า CV เข้าช่วย CV คือค่าที่เปรียบเทียบระหว่างความเสี่ยงต่อ1หน่วยผลตอบแทนนะเอาความเสี่ยงของทางเลือกหารผลตอบแทนได้ค่าเท่าไหร่ เอาความเสี่ยงหารทางผลตอบแทนทางเลือกที่2แล้วเลือกทางเลือกที่มี CV ต่ำที่สุด เมื่อคุณเลือกหุ้นที่มี CV ต่ำที่สุดนั่นแหละคุณเลือกหุ้นโดยใช้หลักเหตุผลแล้วคุณคือ rational investor ครับ โอเคครับจบบทที่5ครับ